สวัสดีค่ะ พามาดูฮาลอนนะจ้า นี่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 อุ้ยไหนอะ กำลังออกดอกจ้ะ อยู่สวนฮาลอนจ้า กำลังออกดอกค่ะฮาลอน ใกล้จะได้เก็บลูกแล้วค่ะ ออกดอกแล้ว ประมาณอีก1 เดือนก็ได้เก็บลูกแล้ว นี่ไง อุ้ยมืดนิดนึง